เขาบอกว่าไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาบอกว่าในประเทศไทยเธออาจจะทำได้แต่ในอเมริกานะทำไม่ได้ ป้ายังสงสัยมันทำไมทำไม่ได้วะ ใครมาบอกป้าทีนะว่าทำไมมันทำไม่ได้ สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ค่ะป้าจะมาคุยกับเพื่อนๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอเมริกาค่ะ มันมีความยากบางอย่างนะคะ ในการมาใช้ชีวิตในต่างประเทศสำหรับป้านะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่มาใช้ชีวิตในต่างประเทศนานแล้วนะคะ อาจจะชินไปแล้วเนาะอาจจะปรับตัวง่าย โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มาใช้ชีวิตในต่างประเทศตอนที่อายุยังน้อยๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอเมริกานะคะ จะเป็นประเทศส่วนไหนก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่อยู่ในประเทศไทย ความยากง่ายของแต่ละคนก็คงจะแตกต่างกันออกไป สำหรับป้าเนี่ยเมื่อป้ามาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกานะคะ เมื่อไม่นานมาเนี้ยเนาะป้าก็มาใช้ชีวิตตอนที่อายุมากอ่ะมันอาจจะเป็นความเคยชินนะคะทำให้เนี่ยค่อนข้างจะปรับตัวยากนิดนึงสำหรับการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ ความยากของป้าเนี่ยนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องแรกน่าจะเป็นภาษาเนาะซึ่งป้าคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นแบบป้านี่แหละ ว่าภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะคนที่ภาษาไม่แข็งแรงแบบเราเนี่ยบางทีการสื่อสารกับ บุคคลทั่วไป ก็จะค่อนข้างยากนิดนึง เราก็ต้องค่อยๆปรับตัวนะคะ ภาษาและวัฒนธรรมของแต่ละชาติเนี่ยมันก็ต่างกัน อย่างเวลาป้าไปเจอเพื่อนฝูงของป้าเนี่ย การทักทายกันโดยภาษากาย การโอบ การ หอมแก้มอะไรกันประมาณนี้ ซึ่งแรกๆป้าก็จะแบบเคอะๆเขินๆเหมือนกันนะ อยู่ๆแบบว่าเออถูกกอดถูกหอมเนี่ย เราก็แบบอึ้งๆนิดๆนึง แต่หลังๆเราก็เริ่มปรับตัวเริ่มชิน แต่เราก็คิดอยู่อย่างนึงว่าเออเนี่ยไอ้กอดกอดหอมๆนี่แหละมันทำเหตุมันก็เลยเป็นต้นเหตุทำให้โควิดมันระบาดง่าย เพราะว่าโควิดเนี่ยมันต่อการทางการหายใจเนาะการสัมผัสใกล้ชิด ซึ่งมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งทำให้ มันสามารถที่จะติดต่อแพร่ได้ง่ายในต่างประเทศ คุยกับป้าป้าก็บอกว่าตอนนี้ที่เขากล้าทำแบบนี้กันเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนกันแล้ว เขาก็เลยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ อันนี้พูดถึงว่าคนในรัฐเท็กซัสนะคะ ส่วนมากเขาจะได้รับวัคซีนกันหมดแล้ว แล้วเขาก็จะไม่ค่อยกลัวเรื่องกับโควิดสักเท่าไหร่ แล้วช่วงนี้บรรยากาศมันก็เลยประมาณนี้ในการทักทายกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่ป้าเนี่ยก็ต้องแบบปรับตัวนะคะ ฝึกในการ พูดคุยกับเขาในภาษาอังกฤษว่าเขาถามเราว่าอะไร เราตอบว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาที่เราไปซื้อของหรือการไปออเดอร์อาหาร แล้วก็การไข่แบบไหนต้องการเอ่อ appetizer แบบไหนบางทีเราก็ยังไม่ชินหูเนาะเราก็ต้องแบบ รอบนึงก่อนอีกครั้งนึงซิให้เธอไหนขอพูดอีกครั้งนึงซิอะไรประมาณนี้คือบางทีเรายังไม่ get อ่ะมันก็จะเป็นคนอะไรที่จะค่อนข้างลำบากสำหรับป้าคือเรื่องภาษา เนาะซึ่ง หลังๆมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานิดนึงนิดนึงนิดนึง <laughs> ไม่มาก อ่าต่อมาสำหรับป้าก็คืออาหารการกิน ซึ่ง ตอนมาใหม่ๆเนี่ย ปีแรกที่มาเนี่ยโหอึดอัดมากเลยเพราะว่าป้าไม่ได้เตรียมอาหารติดมาเลยเนาะ ก็ต้องมาทานอาหารฝรั่งเป็นอะไรที่แบบป้าอึดอัดหัวใจเหลือเกิน เพราะเราเคยชินกับอาหารรสจัด แต่ในเนี้ยรุ่นเนี้ยทริปใหม่ที่ป้ามาเนี่ย ป้าก็เตรียมอาหารมาแบบเพียบเลยจากประสบการณ์เดิมๆป้าก็เตรียมอาหารมาเลยหนึ่งกระเป๋า เป็นพวกเครื่องปรุงจากไทยแลนด์เนาะและตอนนี้ป้าก็รู้สถานที่ที่เราไปซื้ออาหารไทยนะป้าก็เลย happy กับ การรับประทานอาหารขึ้นมาไม่อึดอัดใจเหมือนเมื่อก่อนแล้วป้าก็สามารถที่จะไปเอา ผักของต่างประเทศเขามาดัดแปลงทำเป็นอาหารไทยนะทอดแกงผัดอะไรตามภาษาป้าไปได้ ป้าก็ รอดตายไปได้แล้วเรื่องอาหารการกินชีวิตก็ happy มีความสุขกับอาหารการกินตอนนี้ก็เลยแบบว่าอวบขึ้นมาเล็กน้อยเพราะว่า enjoy eating ขึ้นมา อย่างที่สามสำหรับป้าก็คือเรื่องของวัฒนธรรมของการอยู่ร่วมกันของคนฝรั่งเนาะของฝรั่ง ยกตัวอย่างเช่น เอาคนในครอบครัวเราแล้วกันเนาะอย่างเช่นครอบครัวของ ป้านะคะ ของป้าก็คือของป้านี่แหละ ป้าเนี่ยเขาก็จะมีลูกชายลูกสาวอย่างละคนเนาะและป้าเนี่ยเขาก็เป็นคนรักลูกมากเขาก็อยากจะมาอยู่ใกล้ชิดลูกอยากจะไป hang out กับลูก และช่วงนี้ลูกชายก็จะทำงานอยู่กับบ้านเนาะ work from home อยู่บ้าน เขาก็เวลาฝรั่งเขาทำงานเนี่ยเขาจะทำงานแบบจริงจังอะนะเวลามาเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับพ่อสักเท่าไหร่เขาก็จะอยู่ในห้องทำงาน เราก็มาเดินไปเดินมาเป็นสัมภเวสีอยู่ในบ้านเขานี่แหละ ก็ เขาว่างหลังจากเลิกงานเขาเมื่อไหร่เขาก็จะออกมาพูดคุยกับเรานะคะ แต่สิ่งที่เราจะค่อนข้างอึดอัดในการที่จะมาบ้านของลูกเขาก็คือลูกเขาเนี่ยแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเนาะ เวลาที่เราจะมาเนี่ยเราก็ต้องคุยกับเขาก่อนว่าเราจะมานะ นัดหมายเวลา นัดหมายวันว่าเราจะมานั้นมานั่นมานี่ แล้วถ้าเราจะค้าง นะสำหรับป้านะคะสำหรับครอบครัวอื่นเนี่ยป้าไม่รู้นะแต่สำหรับป้าป้าเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เขาจะมาค้างบ้านลูกเขาเนี่ยเขาจะต้องให้ลูกสะใภ้เขาเนี่ยเป็นคน เอ่อออกปากเป็นคนอนุญาตก่อนว่าให้เขามาค้างได้เขาถึงจะมา ถ้าลำพังลูกเขาบอกให้เขามาแล้วลูกสะใภ้เขาไม่อยู่ เขาไม่ได้รับรู้อะไรเนี่ยเขาไม่อยากมา เขาบอกว่าลูกสะใภ้เขาคือบอส เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกสะใภ้ไม่อนุญาตไม่โอเคเนี่ยเขาจะไม่มา เขาไม่อยากให้ลูกเขาอึดอัด เขาบอกอย่างนี้ ซึ่งป้าก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างจากสังคมไทยเราอะคือลูกชายป้าเนี่ย ป้าจะไปบ้านเขาเมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะไปหยิบจับข้าวของในบ้านเขายังไงก็ได้ คือลูกของลูกก็เหมือนของแม่อะของแม่ก็เหมือนของลูกอะสำหรับคนไทยเราใช่ไหมแต่ของฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ เวลาป้าป้ามาบ้านลูกเขาแม้กระทั่งจะเดินไปชงกาแฟเองป้าป้าเขาก็ไม่ทำ จะเดินมาหยิบขนมที่ลูกเขาวางไว้บนโต๊ะมาทานป้าเขาก็ไม่ทำเราก็เลยไม่กล้าทำอะบางทีเช้าขึ้นมาป้าอยากจะดื่มกาแฟ ป้าก็ไม่กล้าเดินไปชงกาแฟ ถ้าลูกเขาไม่ออกมาแล้วมาชงกาแฟให้ป้าเนี่ยป้าก็จะไม่ป้าก็จะไม่ดื่มกาแฟ ป้าก็จะให้ป๊าป๊าเนี่ยออกไปซื้อกาแฟมาให้จากข้างนอก อย่างเช่นวันไหนป้าอยากจะทำครัว ป้าเบื่ออาหารฝรั่งป้าอยากจะทำครัว ป้าก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนว่าเออวันนี้ฉันอยากจะใช้ครัวเธอนะฉันอยากจะทำอาหารไทยทาน เอออาจจะมีกลิ่นบ้าง เธอโอเคไหม เขาเขาก็บอกโอเคได้ เธอทำได้เลยอะไรเงี้ยแล้วป้าก็ต้องรีบบอกเขาว่าเดี๋ยวฉันรับรองว่าฉันทำเสร็จแล้วฉันจะทำความสะอาดให้เธออย่างดีเลยนะอะไรนู่นนี่นั่นก็ต้องพูดไป ต้องบอกให้เขารู้อะคือเป็นสิ่งที่ในเมืองไทยเราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้ไหมเราทำอะไรก็ได้เนาะแต่เมืองนอกอะไม่ได้ เราต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อน แม้กระทั่งตอนนี้ที่ป้าถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ป้าก็จะบอกเขานะว่าเออเดี๋ยวฉันจะทำคลิปนี้นะฉันจะขออาศัยแบบ background บ้านเธอหน่อย อะไรประมาณนี้ป้าก็ต้องบอกเขาก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ๆป้ามานั่งทำได้โดยพลการเรื่องนึงที่ป้าอึดอัดนะ แล้วก็มีความสงสัยอยู่ตลอดเวลาในหัวสมองป้าเนี่ยก็คือ วันที่ป้านั่งทำคลิปอยู่เนี่ยก็คือ ป้ามาจากคอปัดคิสตี้ตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อที่จะมารับยาของป้า คือป้าช่วงนี้เขารักษาตัวใช่ไหมคะ แล้วป้าเนี่ยให้ที่อยู่ที่บ้านลูกชายไว้ ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะส่งยาเนี่ยมาให้ป้าเนี่ยที่บ้านลูก ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแหละ ซึ่ง เราก็ขับรถจากคอปัดคิสตี้เนี่ยมาบ้านลูกชายที่ออสตินเนี่ยใช้เวลาสี่ชั่วโมง เพื่อที่จะมารับยาของป้าป้าสองขวด ป้าก็ถามว่าแล้วทำไม เธอไม่ให้ลูกชายส่งไปรษณีย์ไปให้ล่ะ อันนี้คือความคิดของเรานะคือเราว่าไปรษณีย์มันสะดวกอะ เราไม่ต้องเสียเวลาขับรถขับรถมาเสียเวลา เอ่อเสียพลังงาน แล้วก็เสียน้ำมันค่าน้ำมันที่เราเติมมาก็คือสามถังไปกลับตกถังละห้าสิบเหรียญที่เราเติมอยู่ห้าสิบเหรียญสาม สามถังก็ร้อยห้าสิบเหรียญเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงสำหรับป้า เสียเวลาอีกต่างหาก ป้าก็มีความรู้สึกว่าแค่ส่งไปนะไม่กี่บาท ง่ายกว่าไหม ป้าเขาก็เลือกที่จะขับรถมาเพราะเขาไม่อยากรบกวนลูกเขาบอกลูกเขาทำงานเขาไม่อยากรบกวนลูกเขาแล้วป้าก็เลยมีความถามในใจว่าอ้าวแล้วทำไมลูกไม่พูดแล้วว่าเธอไม่ต้องขับรถมาหรอกเธอจะเหนื่อยเดี๋ยวฉันจะส่งยาไปให้เธอเพราะเขาก็รู้ว่าช่วงนี้พ่อเขาก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่ทำ ป้าก็เลยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยสรุปแล้วความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว มันสำหรับคนอเมริกันมันแค่ไหน เลยเลยมันเป็นสิ่งที่ป้ามีคำถามอยู่ในใจ เรื่องที่สี่สำหรับป้าก็น่าจะเป็นเรื่องการถูกจำกัดสิทธิ์ ที่ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เนี่ยสำหรับรถที่จุดจอดรถ อาร์ วี เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราอะจอดรถส่วนหนึ่ง เวลาป้าไปเอาของไม่วางอะก็จะปลูกต้นไม้เพราะว่าป้าได้ต้นไม้มาจากเพื่อนบ้านเนาะให้ต้นใบโหระพามากะเพรามาพริกมาป้าก็เอามาปลูกใส่กระถางแล้วป้าก็วางไว้ด้านนอกรถนะคะป้าก็จัดวางไว้ในตำแหน่งที่ป้ามองดูแล้วเนี่ยไม่ได้เกะกะขวางทางใครเพราะบริเวณนั้นเป็นที่ส่วนตัวของเรา วันดีคืนดีป้าเขาก็จะบอกให้ป้าเนี่ยมาขยับต้นไม้ยกต้นไม้เข้ามาใน trailer บ้างล่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเธอไปวางต้นของไว้ข้างนอกเกะกะไม่ได้นะ ต้องเอาเข้ามาในรถ trailer เขาไม่ให้เอาของวางไว้เกะกะข้างนอก ป้าก็ไปมองมองโดยรอบว่า เอ๊ะ คนอื่นเขาก็วางนะเขาก็เอาเก้าอี้รับแขกมาวาง เอาจักรยานมาวาง เอาเรือมาวางรอบรถ trailer เขา เขาไม่ได้เก็บของทุกอย่างเข้าไปในรถ trailer ซะหน่อยนึง แล้วทำไมเราวางต้นไม้แค่นี้ไม่ได้ เขาก็บอกไม่ได้ คนอื่นใครจะทำอะไรก็ช่าง แต่ว่าเราไม่ทำ เราจะไม่วางของเกะกะข้างนอก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาตัดหญ้าบ้างละหรือบางทีช่วงที่ลมแรงๆ ที่มีพายุเข้ามีมรสุมเข้าเนี่ย เขาจะบอกให้เราเนี่ยเก็บของทุกอย่างเนี่ยเข้าไปใน trailer เพราะว่าเขาป้องกันว่าลมพายุเนี่ยมันจะพัดไอ้ข้าวของเรานี้ไป แล้วของนี่มันอาจจะปลิวไปทำอันตรายให้กับคนอื่น หรือว่าทำให้พื้นที่เขาสกปรกอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะให้เราเก็บ ป้าก็บอกว่าฉันเข้าใจ ถ้าสมมติมันมีลมมีพายุมาฉันก็ต้องเก็บของแอบอยู่แล้วไม่งั้นของฉันก็จะเสียหาย แต่ในเวลาปกติเนี่ยฉันวางก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ฉันเห็นคนอื่นก็วางของเยอะแยะไป อีลุงก็จะคอยมาบอกให้ป้าเนี่ยคอยเก็บของอยู่เรื่อย ป้าก็แบบอึดอัดรำคาญมากเลยว่าทำไมฉันทำไม่ได้ มันเป็นอะไรนักหนาหรืออะไรอย่างเงี้ย วางอะไรเกะกะไม่ได้ แล้วก็มันจะมีไอ้เก้าอี้เป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะสำหรับวางไว้ที่จอดรถของเราหนึ่งโต๊ะสำหรับที่เรานั่งทานอาหารกันหรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะวางไว้ ป้าก็บอกให้ลุงเนี่ยเขาย้ายโต๊ะตัวนี้ให้ป้ามาวางไว้ใกล้กับ trailer เพื่อป้าเนี่ยจะทำอาหารโอ้ยทะเลาะกันเกือบตายกว่าจะยอมยกได้ แกไม่ยอมยก แกบอกว่าย้ายที่ของเขาไม่ได้ เคลื่อนย้ายของเขาไม่ได้ วางตรงไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้นนู่นนี่นั่น เราก็บอกว่าเราอยู่ที่เนี่ยยาวนาน เราจะอยู่อีกนาน เรายกมาเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราจะไปเราก็ยกกลับ ฉันก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาตรวจ ไม่มีใครเข้ามามองเลย ไม่เห็นมันจะมีอะไรที่มันยุ่งยากลำบากขนาดนั้น ถ้าสมมติเรายกมาวางแล้วเนี่ย มันวางไม่ได้จริงๆ ถ้าเข้ามาบอกเราก็ย้ายกลับไปได้ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร และไอ้ต้นไม้ของฉัน ฉันก็ดูแลของฉันอย่างดี วันไหนฉันเห็นคนมาตัดหญ้า ฉันจะเข้าไปขยับยกมาใกล้ๆรถเราไปอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่เกะกะขวางการตัดหญ้าของเขา คือเราก็รู้ภาษาว่าอะไรเราทำได้เราทำไม่ได้ แต่ลุงนะเขาก็จะพูดประมาณว่าไอ้นี่ทำไม่ได้นะไอ้นู่นทำไม่ได้นะ ซึ่งบางทีมันทำให้เราอึดอัด แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้จริงๆนะไอ้ตัวบทกฎหมายกฎระเบียบเนี่ยมันทำไม่ได้จริงๆเหรอหรือคนของเราเนี่ยมันเยอะเนี่ยยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงที่เขาบอกว่าป้าทำไม่ได้นะ ก็คือ ป้าจะไปตกปลา แล้วป้าก็บอกว่าป้าเนี่ยมีเนื้อไก่เยอะเลย แล้วก็มีหนังไก่ที่ป้าลอกไว้อะ ป้าก็อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายว่าไม่ต้องไปซื้อกุ้งซื้อหมึก ป้าก็จะเอาหนังไก่ของป้าเนี่ยไปตกปลาเพราะป้ามีความรู้สึกว่ามันเป็นของคาว ปลามันชอบอยู่แล้ว เขาบอกว่าไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาบอกว่าในประเทศไทยเธออาจจะทำได้ แต่ในอเมริกานะทำไม่ได้ ป้ายังสงสัยมันทำไมทำไม่ได้วะ ใครมาบอกป้าทีนะว่าทำไมมันทำไม่ได้ เรื่องที่ห้าสำหรับป้านะคะ ก็คือเรื่องการเราไปติดต่อ ธุระปะปังของเรานี่แหละ บางทีเราเข้าไปอ่ะ เราก็คิดว่าเราจะไปสถานที่ที่มัน สำคัญ แล้วเราก็น่าจะแต่งตัวดีหน่อยไหม นุ่งเกงขาสั้นเสื้อยืดเข้าไปมันก็จะดูไม่ดีเนาะ เราก็ติดนิสัยคนไทยว่าเวลาเราไปสถานที่สำคัญสถานที่ราชการเนี่ยต้องให้เกียรติสถานที่เราต้องแต่งตัวสุภาพ เราก็ยังติดนิสัยคนไทยเนาะ เราก็อุตส่าห์เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวอย่างดีเลยเพื่อเราจะไปติดต่อธุระของเรา ปรากฏพอไปถึงเข้าไม่ได้ค่ะ เขาไม่ให้เราเข้าไป เขาให้เราคอยข้างนอก ให้เราส่งเอกสารเข้าไป แล้วก็เขาไปตรวจเอกสารเรา แล้วก็กลับมาบอกเราว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มหรือเราต้องทำอะไร เขาก็กลับมาบอกเรา แล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปนั่งคอยในรถ เสร็จแล้วเนี่ย พอเขาจะคุยกับเราเขาก็มาเคาะกระจกรถเรา บอกเราเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็แล้วเราก็ทำตามที่เขาบอกแล้วก็ส่งเอกสารให้เขาไปใหม่ เราก็มีความรู้สึกเฮ้ยเหมือนฉันเป็นตัวสังคมรังเกียจอะไรประมาณนั้นนะคือเข้าไปในสำนักงานเขาไม่ได้อะคือเขาเขาจะค่อนข้างเคร่งเครียดกับการที่จะให้คนเข้าไปในสำนักงานเนี่ย ถามป้าบอกทำไมเขาต้องถึงขนาดนี้ป้าก็บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด คือสถานที่ต่างๆเขาก็จะค่อนข้างที่จะระมัดระวังนะไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปในสถานที่ของเขาเขาก็จะให้คนเนี่ย ติดต่อธุระปะปังเนี่ยแค่ด้านนอก คือไม่มีที่ให้เราไปนั่งคอยข้างใน เราอยู่ข้างนอก คุณจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของคุณ คุณจะร้อน คุณจะมีร่มเงาไหมก็แล้วแต่คุณ คุณก็ไปนั่งคอย no สน no care คุณจะไปรอที่ไหนจะทำไงก็เรื่องของคุณ คุณจะร้อนจะหนาวก็เรื่องของคุณ คุณก็คือต้องรอข้างนอก นานแค่ไหนคุณก็ต้องคอย เรื่องที่หกนะคะหูป้าเป็นคนชอบมีเพื่อน นะคะ ไปไหนป้าก็ชอบไปทำความรู้จักคนน่ะ ป้าก็ส่งยิ้มไปทั่ว อ่าป้าเขาบอกว่าจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีของป้านะ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆของป้าเนี่ยเขาชอบ เขาชอบคุยกับป้าก็เพราะว่าป้าเป็นคนยิ้มเก่งเป็นมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา คือเป็นมิตรทำให้ป้าเนี่ยจะมีเพื่อน เพื่อนของป้าทุกคนก็จะกลายไปเป็นเพื่อนป้า เวลาป้าไปแล้วป้าไม่ได้ไปด้วยเขาก็จะถามหา ก็คือ ต้องการให้ป้าไปด้วย อยากจะคุยกับป้าถึงแม้ป้าจะคุยกับเขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ เขาก็อยากคุยกับป้านะคะ อันนั้นก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถือเป็นเสน่ห์ของคนไทยอย่างหนึ่งก็คือมีรอยยิ้มเนาะ แล้วป้าก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ป้าเคยได้ยินมาว่าฝรั่งเนี่ยไม่ค่อย friendly ไม่ค่อยคุยกับใครมีโลกส่วนตัวสูง ป้าก็ว่ามันไม่จริงอ่ะเพราะฝรั่งที่ป้าเจอส่วนใหญ่ก็เป็นฝรั่งที่ friendly นะที่เขาพร้อมที่จะพูดคุยกับเราเป็นเพื่อนเรา มีการทักทายกับเราตลอดเวลา แต่สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ ความเป็นเพื่อนของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเส้น เนาะมีเส้นความเป็นส่วนตัวของเขาอะ เราจะถือว่าเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนเราแล้วเราจะไปหาเขาได้ตลอดเวลาไม่ใช่ อย่างป้ามีเพื่อนตอนนี้นะคะ เพื่อนสนิทป้าเนี่ยจอดรถเทรลเลอร์ไว้อยู่ตรงกันข้ามกันเลย นะ สนิทกัน มากระดับหนึ่งแต่ป้าเนี่ยก็ไม่สามารถจะเดินไปหาเขาได้ตลอดเวลาว่าเอ้ยวันนี้ฉันอยากจะคุยกับเธออยากจะเมาส์กับเธอจะเดินไปเนี่ยไม่ได้ ป้าก็ต้องดูว่าเขาอะ ว่างไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยก็ผู้หญิงเนี่ยเขาไปทำงานใช่ไหมคะเพื่อนป้าเนี่ยสามีเขาเกษียณแล้วอยู่บ้าน วันเย็นตอนเย็นที่เขากลับจากงานมาเนี่ยเขาก็อยากจะมีช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทานอาหารด้วยกันพูดคุยกันพักผ่อนรีแลกซ์ซึ่งเป็นโลกส่วนตัวของเขาสองคน ซึ่งถ้าป้าเข้าไปเนี่ยป้าก็จะกลายเป็นส่วนเกินทำให้เขาเนี่ยหมดความเป็นส่วนตัว ป้าก็ต้องคอยระวังว่าเฮ้ยป้าจะ ไม่ไปทำให้เขาอึดอัดใจ หรือบางทีป้าทำอาหารอยู่ ป้าอยากจะให้เขาชิมอาหารป้า อยู่ๆไม่ใช่ป้าจะโยกอาหารของป้าไปให้เขาได้เลยนะ ป้าก็ต้องโทรไปถามเขาก่อนว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำผัดไทยนะ เธออยากจะลองชิมผัดไทยของฉันไหมผัดไทยของฉันน่ะใส่อะไรบ้างอาจารย์ไหนเขาฟัง เธอกินถั่วได้ไหมเธอแพ้ถั่วหรือเปล่า เธอแพ้อาหารทะเลหรือเปล่า ก็ต้องอาจารย์ไหนเขาฟังก่อนว่าอาหารที่เราทำเนี่ยมีส่วนประกอบอะไร แล้วเธออยากจะชิมไหม ถ้าเขาบอกโอเคเอาสิฉันจะลองชิม ถึงยกไปให้เขาได้ ไม่ใช่อยู่ๆโอ๊ยทำแล้วก็แบกไปให้เขาชิมแบบไปนั้นไม่ได้ ก็คือเป็นสิ่งที่ เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูงไม่เหมือนคนไทยเรา คิดถึงกันเมื่อไหร่ก็แล่นไปหา บางทีอยากเซอร์ไพรส์เพื่อนไปถึงก็ได้เด ให้เพื่อนเซอร์ไพรส์แต่ฝรั่งเนี่ยไม่ต้องไปเซอร์ไพรส์เขาแบบนั้นเพราะเขาไม่ชอบนะคะ อยู่ๆเธอจะไปเซอร์ไพรส์กับเขาเนี่ยเขาอาจจะ บอกบอกใส่หน้าเราเลยว่าตอนนี้ฉันไม่ว่างจะคุยกับเธอ อาจจะเจอแบบนั้นก็ได้นะคะ แม้กระทั่งเนี่ยลูกของป้าเนี่ยถ้าเราจะมาบ้านเขาเราก็ต้องโทรมาบอกเขาก่อนนะว่าเราจะมาเมื่อนั้นเมื่อนี้ถ้าเรามาผิดวันเนี่ยบางทีลูกก็ยังพูดเลยว่าเธอบอกกับฉันว่าเธอจะมาพรุ่งนี้แล้วทำไมเธอมาวันนี้ล่ะ เหมือนกับเขายังไม่ได้พร้อมที่จะต้อนรับเราอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยขนาดเป็นลูกได้ยังเยอะขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนเนี่ยยิ่งต้องระวังมากยิ่งขึ้นจ่ายเงินของฝรั่งอ่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่เราต้องระมัดระวังว่าบางทีเราไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า ฝรั่งเนี่ยเขาชอบระบบอเมริกันแชร์เนาะที่มีคำพูดว่าอเมริกันแชร์เนี่ยเวลาไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ยเราจะไปนั่งนิ่งไม่ได้นะป้าเนี่ยสังเกตนะคะว่า เอ่อ พี่สะใภ้ป้าเนี่ยนะคะ กับแม่เขาเนี่ยขนาดเขาเป็นแม่ลูกกันนะเวลาเขาไปซื้อของอะไรอ่ะ แม่เขาก็จะส่งเงินสำหรับค่าอาหารเขาเช่นสมมุติสักสองเหรียญเนี่ยสองเหรียญเศษๆเนี่ยเป็นค่าของเขาเขาก็ส่งให้ลูกเขานะลูกเขาก็รับแล้วก็เอาเงินของแม่เขาไปจ่ายค่าอาหารในส่วนแม่ ลูกเขาก็จ่ายของเขาเอง เขาก็ไม่ได้บอกแบบเรานะว่าเอ้ยแม่ไม่ต้อง เดี๋ยวหนูจ่ายให้แค่สองเหรียญกว่าสามเหรียญเองหนูจ่ายให้ไม่นะ ทุกอย่างก็คือของใครของมัน แม่เขาก็ส่งเงินให้ลูกลูกเขาก็รับเงินไปจ่าย เราก็นั่งมองอยู่เราก็นึกในใจว่าเราเป็นใครอ่ะเราจะไปนั่งเขาเลี้ยงเหรือไม่ได้นอกเนี่ยเราจะไปติดนิสัยแบบว่าเออนั่งนิ่งๆ แล้วเพื่อนจ่ายให้หรือคนนู้นคนนี้จ่ายให้เนี่ยไม่ได้ เราต้องรีบแบบว่ากุลีกุจอจ่ายส่วนของเราเลย แล้วเราก็บอกเลยว่าอันนี้คือเงินส่วนของฉัน รีบบอกรีบจ่ายทันทีนะคะ อย่าไปแบบนั่งนิ่ง เพราะว่ามีการเขาไม่ได้มาจ่ายเงินให้ใครง่ายๆนะคะ ครัวบางคนเนี่ยเขายังไม่จ่ายเลยนะเขายังเกี่ยงกันเลยนะว่าเอามื้อนี้เธอจ่ายสิ มื้อโน้นเธอจ่ายสิ แต่ป้าเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีที่ว่าป้าป้าเนี่ยเขารับผิดชอบป้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเขาจ่ายให้ป้าหมดนะคะ นอกจากว่าป้าไปกับเพื่อนนั่นแหละป้าก็จะจ่ายเอง ป้าก็จะให้เงินป้านะคะ เพราะป้าก็จะมี pocket money อยู่ที่ป้าเขาจ่ายให้ แล้วก็ป้าก็จะไปจ่ายเวลาไปกับเพื่อนเนาะ แต่ว่าณเวลาเนี้ยป้าจะไปไหนมาไหนเนี่ยป้าก็ต้องไปกับเพื่อน ให้เพื่อนขับรถ ไม่งั้นป้าก็ไปไม่ได้ ยกเว้นไปกับป้า เพราะว่าป้ายังไม่สามารถขับรถในอเมริกาได้ เพราะว่าในอเมริกาถ้าเราไม่มีใบขับขี่แล้วเราไปขับรถเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราจะโดนหนักเลยนะคะ ข้อหาหนักโดนปรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็ต้องรอให้ป้าเนี่ยสามารถทำใบขับขี่ได้ซะก่อน แล้วก็ไปเรียนขับรถ ไปสอบใบขับขี่ แล้วถึงจะขับรถได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วในช่วงนี้ป้าก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตป้าเนี่ยขาดอิสระไปสักนิดนึงก็คือไม่สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างใจที่เราต้องการ เพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องการจะไปสถานที่นึงเนี่ยซึ่งป้าเขาไม่ชอบอะเขาไม่อยากไปเขาก็ไม่พาเราไป อย่างเช่นเนี่ยวันนี้ป้าบอกว่าพาฉันไปร้าน thrift store หน่อยสิฉันอยากจะไปเดินดูของป้าบอกฉันไม่ชอบร้าน thrift store ฉันไม่ชอบร้านของเก่าทั้งสิ้น ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจะต้องชอบร้านของเก่า ของใหม่ๆก็มีเธอก็ไปซื้อสิ ไม่มันก็ไม่ได้แพงอะไรซะนักหนาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พาเราไปป้าก็ไปไม่ได้อะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยอะเหรอเราขับรถได้แล้วก็ขับรถฉุยไปแล้วใช่ไหมคะนี่พอมันอยู่เมืองนอกแล้วมันก็ทำอะไรตาม ตามอำเภอใจเราไม่ได้อะบางครั้งเราก็ต้องต้องอดทนอะก็รอวันว่าเมื่อไหร่เราจะขับรถได้ สามารถขับรถด้วยตัวเองไปไหนได้ด้วยตัวเองก็จะได้ไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่บางทีมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดใจเล็กๆเหมือนกันนะคะนะโดยหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชีวิตป้าเพื่อนๆล่ะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะในการอยู่ต่างประเทศ รู้สึกอึดอัดกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมเข้ามาเล่าสู่หรือมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย